เมื่อวานนี้ที่ วัดจองคำ จังหวัดลำปางก็หลวงปู่โอภาสโอภาโส ก็ได้ทำพิธี ไหว้ครูนะ โดยเป็นพิธีประจำปีของท่านนะ ไหว้ครูก็ มีพิธีที่ท่านนะสวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยบูชานะครูบาอาจารย์ ญาติโยมที่เคารพนับถือหรือแม้แต่พระ ที่รู้จักท่านก็ไปกราบท่านมุทิตาท่าน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้ก็เป็น ยุคที่ต้องมี ระยะห่าง ก็เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัย ก็มีออนไลน์ คือถ่ายทอดสด ท่านใดไม่ได้ไปก็ไป ดูพิธีถ่ายทอดสด ท่านก็สวดมนต์ บูชาครูบาอาจารย์ของท่าน โดยที่ เราก็มีความ เคารพในความเมตตาท่านแล้วก็ระลึกนึกถึงไป แม้กระทั่งหลวงปู่โอภาสก็เป็นครูบาอาจารย์ รูปหนึ่งที่ ประสิทธิ์ประสาท ธรรมะให้ โดยที่คติธรรมอย่างหนึ่งที่อาตมาภาพ จำได้เป็นอย่างดี ก็คือ ท่านบอกว่าให้ทำแต่สิ่งที่เป็น กุศล อย่าทำสิ่งที่เป็นอกุศล ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ ฟังธรรมะของ ท่านพระอาจารย์ชยสาโรเรื่อง ความรัก ท่านก็พูดถึง ประเด็นนี้ได้เป็นอย่างดี คนเราเดี๋ยวนี้บางทีมีความทุกข์ กับเรื่อง ความรัก ในเมื่อมีความรักความเมตตานะกับ ภรรยาสามีบุตรธิดาหรือลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ แต่ทำไม ถึงนำมาซึ่งความทุกข์ด้วย ท่านพระอาจารย์ชยสาโรท่านก็ ให้โอวาทว่า สิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวตัดสินชี้วัด ในหลักการทางพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้ไว้แล้วเป็นอย่างดีก็คือ ความเป็นกุศล หรือความเป็นอกุศล กุศลนี่ จะนำมาซึ่งความ ดับทุกข์ โดยถ่ายเดียว อกุศลก็จะนำมาซึ่งความทุกข์ ดังนั้นเมื่อเราวางใจ ที่จะเมตตารัก เราก็ต้องดูว่า เรารักเราเมตตาไปด้วย กุศลหรืออกุศล แต่ถ้าเกิดว่าเรารักเราเมตตาไปด้วย อกุศลก็คือความอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาให้ได้ดั่งใจเราอยากจะให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะให้เขาเห็น คุณความดีของเราอะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นอกุศลมันก็นำมา ซึ่งความ ทุกข์ให้เราได้ แต่ถ้าเราเมตตาเขาคือปรารถนาเขาให้ประสบสุข เขาจะได้ขนาดไหนจะดีขนาดไหน จะรู้ขนาดไหนแล้วแต่เขามันก็ เป็น ความรักที่มีความ เมตตาอยู่ในนั้นด้วยก็เป็น กุศล เพราะประกอบไปด้วย ปัญญา อันนี้ก็ ต้องอย่าลืมที่จะ รักตัวเองด้วย ในคำว่ารักตัวเองไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัวคนละเรื่องกัน รักตัวเองก็คือปรารถนาให้ตัวเอง มีแต่กุศลอย่าไปมีอกุศล ทำในสิ่งที่เป็นกุศลไม่ทำ ในสิ่งที่เป็น อกุศลปรารถนาให้เรา ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เรียกว่ารักตัวเองเมตตาตัวเอง แต่เห็นแก่ตัวก็จะเป็นแบบ กอบโกยแต่กิเลส เข้าหาตัวเอง กิเลสก็เป็นอกุศล แล้วมันก็จะเพิ่มพูน ความทุกข์ให้ ขึ้นไปอีกนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องนะพิจารณา แม้แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมก็ ต้องระมัดระวังนะ ทำไมประพฤติปฏิบัติธรรมมีอกุศลด้วยเหรอ ก็อาจจะมีเครื่องเคลือบแฝงมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ เช่นเราบอกว่า ปฏิบัติอย่างนี้ดีกว่าแบบนั้นเนี่ย วัดนี้ดีกว่าวัดนั้นฉันดีกว่าเธออะไรอย่างนี้นะ ฉันนั่งสมาธิได้ดีกว่าเธออีกอ่ะฉันนั่งได้นานกว่า หรือว่าฉันเดินจงกรมได้ดีกว่าเธออีกนะฉันไม่วอกแวกเลย หรือฉันเข้าวัดฉันดีกว่าเธออีกเธอยังกินเหล้าอยู่เลยอย่างเงี้ย เนี่ยล้วนแล้วแต่มันมีอกุศลเคลือบแฝง ดังนั้นยังมีพุทธศาสนสุภาษิตนะ ท่านกล่าวว่าธัมมังสุจริตังจะเร นะทุจริตัง ธัมมังก็คือธรรมะ สุจริตังก็คือสุจริตจเร กะเรกะกะเรกะเรยะกะเรยะธัมมังสุจริตังกะเร นะทุจริตัง กะเรยะก็แปลว่าพึงกระทำ ณทุจริตัง ไม่ พึงกระทำ ทุจริต ก็คือประพฤติธรรม ให้เป็นธรรม อย่าประพฤติธรรมไปในทางทุจริต นะ ให้ ประพฤติธรรมให้ตรง ตามเป้าวัตถุประสงค์ นะ หรือแม้แต่การทำคุณงามความดีของเรา ก็ทำให้ถูก เป้าประสงค์ เป้าประสงค์ก็คือ ต้องการทำให้จิตใจเราดีขึ้น ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส ก็จะน้อมมาสู่ ในจิตในใจของเรา